สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีคร
อัยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมนะคะ
บ ใช่แล้ว
คลิปนี้เราก็มาเล่นไซต์ก่อสร้างกัน นี่เลยคนงานของเรา
นี่วิศวกร
คนสองโฟร์แมน คนนี้เป็นช่างยนต์สองคน่
ใช
นี้เป็นอ่าหัวหน้าช่างสองคน่
ใช
นี้ก็เป็นคนขับรถ นี่เครนปั้นจั่นของเรา เรามาช่วยกันตั้งเครนปั้นจั่นกันนะโก๊ะ
โอเคครับ
อ่าเดี๋ยวพี่แกะกันนะ
อืม
นี่ อันนี้น่าจะเป็นฐานตั้งใช่ไหม
ใช่
อ่าหมดแล้วในกล่องไม่มีอะไรแล้ว
ใช่
Okay.
เสียบเข้าไป เอานี่ไง
เสียบอันนี้ โอเคต่อไป
อันนี้ตรงไหนอ่ะ
อันนี้น่าจะตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ก่อน แล้วก็มาตรงนี้ อ่ะต่อไป
นี่
อันนี้ด้านหลัง
Okay.
ใช่
ตรงนี้แล้วก็ อ่าเสร็จแล้ว ตั้งเคปั้นจั่นเสร็จแล้วมาเช็คระบบเคปั้นจั่นกันนะโกะ
โอเคครับ
อ่า
นี่ ได้
หมุนได้รอบทิศทางเลยใช่ไหม
ใช่
ไหนลองเอาเชือกลงหน่อย
โอเค
ลงได้ใช่ไหม
ใช่
ยกน้ำหนักได้กี่ตันน้องโกะ
ห้าร้อยตัน
โอ้ยกได้เยอะมากเลยนั่นน่ะ
มีเครนปั้นจั่นแล้วก็ต้องมี นี่เลยรถฉีดคอนกรีต
ว้าว
นี่
ติดด้านหน้า ออกมา ออกมาเลย
นี่
เอาอันนี้ออกมาออก
นี่
รถเอาคนออกมาด้วย
นี่
อันนี้คนหนึ่ง มาดูกันนะโกะว่ารถฉีดคอนกรีตมาทำอะไรได้บ้าง
โอเคครับ
อ่าทำอะไรได้บ้าง
นี่เปิดหัวได้มีไอ้เครื่องยนต์ด้วย
ยนต์ อ๋อมีไฟด้วยใช่ไหม
ใช่ มีไฟมีเสียง
นี่มีไฟมีเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์
นี่อันนี้ก็เอาออกได้นะนี่
ใช่เป็นที่ค้ำยันนะเปล่า
ใช่ เป็นที่ค้ำยัน
นี่ค้ำยัน
นี่ นี่เปิดได้
นี่ที่ค้ำยันอย่างนี้
ใช่
ส่วนอันนี้เป็นเครนเป็นเครนฉีดบุฉีดคอนกรีต
ใช่ ใช่ นี่เอาอันนี้ออก นี่ถ้ามันเป็นแบบยาวๆเลยเนาะ
ใช่
มันเป็นยาว
ตรงนี้เป็นฝาเปิดได้นี่
ๆ ใช่ เหมือนใยแมงมุมเลยน่ะ มองไปมองมา นี่ฉีดฉีดฉีดพี่แอมไม่เป็นปูนเลย ฮัลโหลฮัลโหลสั่งปูนหน่อย
ได้เลย มาแล้ว
มาเลยมาเลยเทปูนเลย
เทแล้ว
เทแล้วได้ยินเสียงซะด้วย ได้ยินเสียง อืม นี่มันสวนสนุกเลยพี่แอม
ว้าว
นี่หมุนไปหมุนมา คุณน่าจะเวียนหัวนั่นเนี่ย
ก็ คนเวียน
ใช่โอ๊ยปวดอึของน้ำอยู่ตรงไหนเนี่ยช่วยด้วยปวดอึช่วยด้วยปวดอึ
ช่วยด้วยช่วยด้วยคนขับเครนไปเข้าห้องน้ำช่วยเอาฉันลงที
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวมาช่วย
มาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้ว
เย้ จะมีคนช่วย ปลดออก
ได้แล้วช่วยชีวิตคนได้แล้ว
เย้ เฮ้ใครเห็นคาวบอยบ้างคาวบอยทำวัวหลุดเดี๋ยวไปตามหาคาวบอยก่อนดีกว่า
เฮ้สไปเดอร์แมนมาผิดเรื่องหรือเปล่า
โทษทีโทษที
ไซต์งานก่อสร้างวุ่นวายจริงๆเลยเนี่ยไปหาข้าวกินดีกว่า โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้เราได้เครนปั้นจั่นแล้วก็รถฉีดคอนกรีตมาเล่นกันนะคะนี่เลยสองอย่างนี้
ใช่ ใช่
ช่วงนี้ฝนตกนะคะอากาศหนาวก็เลยไม่ได้ออกไปเล่นด้านนอกนะคะแล้วก็เลยหาของเล่นชิ้นเล็กๆมาเล่นในบ้านนี่
ใช
สำหรับค่ลิปนี้เราต้องลาไปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้โกปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย